สวัสดีค่ะ Better Me Better Life Podcast Podcast ที่จะชวนคุณมาตามติดนิสัยของตัวคุณเอง พร้อมทั้งแชร์แนวคิดในการพัฒนาตนเองให้ productive มากยิ่งขึ้น กับอะตอม นนิชา ดิพานิชค่ะ ผู้นำที่มีชื่อเสียงของโลกหลายคนหลายท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น John Adams Andy Warhol แล้วก็ Oprah Winfrey นะคะ รวมไปถึงคนมีชื่อเสียงในประเทศไทยเองหลายๆท่านนะคะ เขาได้ใช้เวลาส่วนหนึ่งค่ะ ไปในการจดบันทึก จดบันทึกในที่นี้ก็คือการทำพวก Bullet journal นะคะ ที่เป็นชื่อหัวข้อ อี พี ที่ เจ็ดสิบหก ของเราใน อี พี นี้นะคะ แม้ว่ามันอาจจะเป็นนิสัยหรือว่าเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะดูไม่ได้สำคัญโดยที่ทุกๆคนอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะเนาะ แต่การจดบันทึกความคิดและก็ประสบการณ์ของเราเนี่ยนะคะ สามารถช่วยเราวางแผนอนาคต ความต้องการ รวมถึงเป็นการสะท้อนคิดเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดให้กับเราได้เช่นเดียวกัน มันอาจจะเป็นการทำเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันอย่างการจดบันทึกเนี่ยนะคะ แต่มันสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราได้ ใน อี พี นี้ค่ะก็จะมาพูดคุยถึงวิธีที่จะใช้ Bullet Journal มาทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น บทความนี้นะคะมาจาก bullet journal dot com ค่ะ เขียนโดย Marcus Clark ซึ่งตอมเองเนี่ยติดตามหนังสือ Bullet Journal Method เนี่ยมา มาสักพักใหญ่แล้วนะคะ รวมไปถึงชอบที่จะดูคนเขียน Bullet Journal ของตัวเองนะคะ ก็จะชอบไปตามใน Pinterest ใน Instagram บ้างอะไรเงี้ย ก็จะชอบไปดูนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้กับของตัวเอง มันก็ทำให้เราเนี่ยค่ะ มีเวลาที่จะโฟกัสกับงานต่างๆได้ดี เพราะเราบันทึกไปแล้วเนาะ เวลาที่เราเขียนอะไรลงไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพของงานนั้น เห็นภาพความรู้สึกเหล่านั้น แล้วมันก็ทำให้เราจดจำสิ่งเหล่านั้นได้ดีนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะว่า คืออะไรนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คือ การใช้สมุดบันทึกของเราเนี่ย มันก็มีไว้สำหรับการเขียนเป้าหมาย ก่อนที่จะเริ่มต้นในแต่ละวัน เนาะ เอ่อ มีการวิจัยค่ะ พบว่า บางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ บรรลุเป้าหมาย และความคาดหวัง ที่เราที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยนะคะ ซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียต่อ แรงจูงใจของเรา แล้วก็ความ ความเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนแบบเป็นความปรารถนาที่เราอยากจะประสบความสำเร็จในอนาคตอะค่ะ คือบางครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะตั้งเป้าหมายสูงเกินไปไง สูงเกินที่เราจะพยายามจะกระตุ้นตัวเราเองอะนะคะ พอทีนี้ล้มเหลว มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ ผลมันอาจจะเป็นในทางตรงกันตรงกันข้ามกับความคิดของเราอะเนาะ ทีนี้ เอ่อ ในแต่ละวันเนี่ยบางทีเราสามารถที่จะ ลองเขียนไหมอะคะ เขียนรายการสิ่งที่เราสามารถจะทำให้มันสำเร็จได้ ในแต่ละวัน คือพูดง่ายๆว่า อะไรที่มันสูงเกินไป บางทีมันลดความมั่นใจในตัวเราไปอะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักอย่าง แต่ทีนี้การใช้ bullet journal เนี่ย สมุดบันทึกมาเป็นตัว จด เป้าหมายของเราในแต่ละวัน แล้วพอเราทำสำเร็จเนี่ยได้สัก สี่ห้า อย่าง เราจะมีความรู้สึกเราภูมิใจในตัวของเราเอง ที่เราสามารถทำงานชิ้นหนึ่งให้มันสำเร็จได้ ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไร มันเกี่ยวกับว่ามัน มันสร้างความเชื่อมั่น สร้างความภูมิใจของเรา ให้กับตัวเราได้ เหมือนเราสามารถทำสิ่งเล็กๆเนี้ยให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ และทำไมเราจะทำสิ่งที่มันใหญ่กว่านี้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ บางทีบางครั้งเราไม่เคยที่จะวางแผนอะไรแบบนี้ไงคะ ไม่เคยเขียนเป้าหมายในแต่ละวันว่าเราอยากจะทำมันให้เสร็จ หรือว่าให้สำเร็จภายในช่วงเวลาไหน หรือว่ามันสำเร็จไหม พอ พอเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าไม่ได้โฟกัสกับมันมากพอ สิ่งเหล่านี้มันก็ มันก็ลดคุณค่าลงอ่ะ มันอะไรที่มันไม่ถูกโฟกัส มันก็ลดคุณค่าของมันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เราควรที่จะ จดบันทึกอะเนาะ เขียนเป้าหมายก็ได้นะคะ สิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย ให้มัน ชัดเจนตั้งแต่เช้าเลย นะคะ หลังจากนั้นนะ ตลอดทั้งวัน ต้องทำสิ่งที่เราเขียนเอาไว้ สี่ห้า อย่างเนี่ย หรือ สาม อย่างก็ได้ที่ตอมเคยพูดเอาไว้ในหลายๆ อี พี ว่าแบบ สาม อย่างนี้ก็อย่างมากแล้ว ให้มันหมดสำเร็จก่อนที่วันนั้นจะหมดไป คืออะไรก็แล้วแต่ คือก่อนจะนอนอะพูดง่ายๆเอาให้ถึงนอนเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้จะต้องทำให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จ นึกออกไหม มันจะค้างคานะ มันจะค้างคาอยู่ในใจเราว่าทำไมเราถึงทำมันไม่สำเร็จนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันก็จะมากระทบกับอารมณ์ของเราต่อ เวลาที่เราทำสิ่งต่างๆไม่สำเร็จอะ ทีนี้ การที่เราใช้สมุดบันทึกเพื่อเพื่อที่จะมาเขียน รายการสิ่งที่เราต้องทำหรือว่าเหมือนกับ to do list ของเราสัก สามสี่ อย่างตรงนี้เนี่ยนะคะ มันมันเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆที่จะช่วยกระตุ้นเราให้เราทำตามเป้าหมายไง นึกออกไหมคะ มันมันอาจจะไม่ได้แบบ ช่วยเราโดยตรงให้เราบรรลุเป้าหมายอะแต่มันก็เหมือนกับเป็น แรงบันดาลใจทางอ้อมเหรอใช่ไหมคือถ้าจะให้พูดอย่างนั้นมันก็เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจทางอ้อมๆอะที่จะให้เรา เอ่อ ทำเป้าหมายของเราในแต่ละวันหรือเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นให้สำเร็จนะคะโดยผ่านสมุดจดบันทึกของเราอันนี้นะคะต่อมาข้อที่สองค่ะ อืม บันทึก เก็บบันทึกความคิดของเราเนี่ยค่ะที่เกิดขึ้น ตลอดทั้งวัน สมุด จดสมุดบันทึกตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ นำมันมา สะท้อนคิดหรือบันทึกความคิดที่เรา พบเจอหรือเกิดขึ้น ในวันนี้ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมเนาะก็คงจะแนะนำว่าเป็นก่อนนอน เพราะเราจะผ่านเรื่องราวต่างๆมาตลอดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นใช่ไหมคะเราเราจะ พบกับ สถานการณ์ต่างๆมากมายรวมไปถึงวิธีการแก้ปัญหาที่ที่เราที่เราเผชิญอยู่ ซึ่ง เนี่ยแหละมันจะเหมือนเป็นร่องรอยค่ะร่องรอยในการ ติดตาม สิ่งที่เราทำอยู่ สมมุติอย่างเป็นเรื่องงานอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะ บันทึกวิธีทางที่เราแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นไอ้การใช้สมุดจดบันทึก ประจำวันตรงนี้เนี่ยเนาะมันก็ช่วยให้เราติดตาม ความคืบหน้า การทำงานของเราได้โดยที่เราไม่ลืมไป และอีกหลายครั้งที่เราจะพบว่าการจดบันทึกความคิดของเราในแต่ละวันอย่างเงี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้เรามีผลงานที่สร้างสรรค์ต่อไปด้วยนะคะ ดังนั้น เห็นไหมมันเหมือนกับมันก็เป็นทางอ้อมอีกเหมือนกันอะแต่สุดท้ายมันคือมาจากการที่เราจดบันทึกสิ่งเล็กๆตรงนี้อีกเช่นเดียวกัน นะคะ มันถ้าถ้าให้ยกตัวอย่างนะอย่างวันเนี้ย เอาเรื่องของตอมเลย ตอมสอนเด็กเนาะ แล้วตอนที่สอนเนี่ย เราจะค้นพบเทคนิคใหม่ๆ คือเทคนิคเดิมมันใช้ไม่ได้ไง พอเทคนิคเดิมมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม เราก็พยายามที่จะหาวิธีการอื่น ที่จะช่วยให้เขาเนี่ย สมมติเราเราสอนอ่านหนังสืออยู่อย่างเงี้ยเนาะ โดยเฉพาะแบบอ่านออกเขียนได้ ซึ่งปัจจุบันแบบภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราต้องสอนให้เขาอ่านให้ได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ที่ต้องใช้ความพยายามสูงมากนะคะ ทั้งตัวเด็กและตัวครู และก็ตัวคุณพ่อคุณแม่เองด้วย ซึ่งเราจะไม่สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้กับเด็กทุกคน วิธีการเดียวกันเนี้ย มัน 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 มันไม่มีตายตัว กับเด็กอีกคนนึงที่มีความแตกต่างระหว่างบุคคล เราก็ต้องใช้อีกวิธีนึง อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เช่นเดียวกันกับงานอื่นๆด้วย วิธีการแก้ปัญหามันก็อาจจะไม่เหมือนกันกับทุก ทุก ทุกสถานการณ์นะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะจดตรงเนี้ยเอาไว้ มันเหมือนกับเป็นการบันทึกเรื่องราวเหมือนกันนะ ว่าวิธีการที่เราใช้การแก้ปัญหาเหล่านี้เราทำได้อย่างไร พอถึงวันหนึ่งที่เราเจอปัญหาเหล่านี้อีก เราจะ เราจะพบว่าวิธีการนี้เราเคย เราเคยทำมาแล้ว เราเคยเจอมาแล้ว แล้วเราจะรับมือกับมันอย่างไร ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราให้เราแบบใช้มันได้ ได้ ได้ ได้รู้คุณค่าสักทีอ่ะ ถูกไหมคะ พอเราสมมุติเราเคยจดบันทึกอะไรบางอย่าง หรือเราเคยมีประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันเคยผ่านมา แล้วณวันหนึ่งมันได้ถูกหยิบมาใช้อีกอ่ะ เราจะรู้สึก เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราแบบดูไม่เสียดาย ไม่เสียดายเวลา ไม่ ไม่รู้สึกไร้ค่าที่เราต้องทำอะไรแบบนั้นในตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นการที่เราจดบันทึกลงมาตรงนี้เนาะ มันก็เหมือนกับเป็นการ เอ่อ ทำให้เราได้ดูแนวทางประวัติความคิดของเราด้วยนะคะ มาข้อที่สามค่ะ คือลองเขียนคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ปรึกษาหรือใครก็แล้วแต่เป็นโค้ชเป็นเจ้านายหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาให้คำแนะนำกับเรา ซึ่งเป็น เป็นหนึ่งในเพื่อนร่วมงานเนาะ จดลงมาในจดสมุดบันทึกของเราเนี่ยแหละ ใน Bullet Journal เนี่ยแหละ ซึ่ง Bullet Journal ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันค่อนข้างสมบูรณ์นะ สมบูรณ์แบบมากในการที่เราจะจดบันทึกข้อมูลต่างๆ ที่ ที่เพื่อนเราแบ่งปัน ที่เจ้านายเราแบ่งปัน เพื่อนร่วมงานเราแบ่งปันให้กับเรานะคะ ถามว่าทำไมถึง ถึง ถึงสำคัญ คือหนึ่งแหละ เพื่อนร่วมงานของเราเขาอยู่ในสายอาชีพที่มันใกล้เคียงกับเราไง หรือสายอาชีพเดียวกันกับเราเลย ดังนั้นวิธีการเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ ที่เขาเผชิญ มันก็จะมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องเผชิญเช่นเดียวกัน ถ้ามองในลักษณะถ้าเป็นในแง่ของครูในโรงเรียนก็จะมีคำว่า พี แอล ซี อะค่ะ มันเหมือนกับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อะนะคะ แต่ถ้าในทางทั่วๆไปก็เหมือนกับว่าเราได้ เอ่อ แบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันเกี่ยวกับการทำงานเหล่านี้เนาะ ซึ่งเราอาจจะ เอ่อ ได้รับคำแนะนำดีๆที่ ที่มันทำให้เราไปต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ไปต่อยอดงานของเราชิ้นงานของเรา คุณเชื่อไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นภูมิปัญญานะ คือแต่ละคนมีวิธีการจัดการ คือพูดง่ายๆว่าแต่ละคนมีความแตกต่างระหว่างบุคคล ทุกคนถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกัน ทุกคนมีประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่เหมือนกัน และณวันหนึ่งอะที่เรามาอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน แล้วเราได้ ได้ ได้ใช้ประสบการณ์เนาะ เราต้องดึงประสบการณ์ที่ผ่านมามาใช้อยู่แล้ว ใน ใน ในงานปัจจุบันของเรา แล้วแต่ละคนน่ะมีภูมิหลังมีพื้นหลังที่ ที่แตกต่างกันออกไป ย่อมมีวิธีการที่มันหลากหลาย พอนำมารวมกัน พอมาเจอกัน มันเลยทำให้เกิดเป็นภูมิปัญญาที่เราสามารถนำมาแก้ไขกับอีกที่หนึ่งได้นะคะ ดังนั้นเราลองใช้เวลาสัก สักครู่หนึ่งอะ สักแป๊บหนึ่ง สิบนาที สิบห้านาที ในการจดบันทึกสิ่งที่เป็นคำแนะนำ บางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากการประชุมนะคะ คำแนะนำเหล่านี้มันอาจจะมาจากการพูดคุยกันเล่นเนี่ยแหละ เดินไปเดินมาเดินไปกินข้าว ก็อาจจะมีการพูดคุยกันเรื่องเหล่านี้ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจุดประกายมีไอเดียนะ กับ กับเรื่องเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองหาเวลาสักครู่นึงอะค่ะ ในระหว่างวันนะเนาะ มาจดบันทึกเอาไว้ ต้องรีบจดนะ ถ้าเป็นส่วนตัวตอมตอมต้อง ต้องรีบจด เพราะอะไร เพราะกลัวลืม แล้วลืมจริงๆ หลายครั้งที่คิดอะไรออกแล้วไม่ยอมจดอะ คือเหมือน เหมือนบางทีมันสมุดบันทึกมันไม่ได้อยู่ใกล้มือ หรือว่ามันไม่ได้แบบพกไปด้วยอะไรทำนองเนี้ย ก็ไม่ได้เขียน พอจะมาเขียนก็เหมือนแบบทำนู่นทำนี่จนลืมอะไรเงี้ย จะมาเขียนอีกทีก็ไม่ละเอียดเท่ากับณตอนที่คิดได้แล้วนะ ก็เหมือนแบบเขียนได้แค่คร่าวๆเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจออะไรดีๆนะ จดเลย ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งหาช่วงเวลาสักแป๊บหนึ่งที่เราจะแบบรีบจด ดังนั้นตอนช่วงนี้ตอมจะมีสมุดเล็กๆติดกระเป๋าไปด้วยตลอด เพราะว่าสมุดเล่มเนี้ยมันมันคือจิปาถะมากเลยจะจดแบบสัพเพเหระ ดังนั้นไอ้สมุดเล็กๆตรงนี้แหละ กลับกลายเป็นว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลยนะ เพราะมันเหมือนกับเป็นการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่เราเจอวิธีการแก้ปัญหาหรือแนวคิดที่เราเราคิดออกคิดได้อะไรเงี้ย มันเหมือนเป็น idea book อะเนาะ ตอมจะมี idea book ตรงเนี้ยเอาไว้เล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง แล้วก็จะพกติดตัวไปด้วยตลอด ดังนั้นพอเกิดความคิดอะไรที่มันแบบเป็นประเด็นสำคัญ แล้วสามารถที่จะปลีกเวลามาเขียนได้ก็จะรีบเขียนทันทีเช่นเดียวกัน ตามเหมือนที่ในบทความนี้เขาได้บอกเอาไว้เลยนะคะ มาข้อที่สี่ค่ะ คือการบันทึกเหล่านี้ มันก็เหมือนกับเป็นสมุด planner ของเราอะ คือสมุด planner ของเราเนี่ยมันอาจจะมีพวกปฏิทินเนาะ เราอาจจะใช้ปฏิทินแบบอิเล็กทรอนิกส์ คือในอี เอ่อ ในเมล ในคอมพิวเตอร์ ในแท็บเล็ต หรือในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอันนี้แหละมันคือ planner ของเราเนาะ ทีนี้เราอาจจะปรับประยุกต์ให้ bullet journal ของเราเนี่ยมันเป็น planner ไปพร้อมๆกับการเป็นสมุดจดบันทึกด้วย แต่ แต่ถ้าส่วนตัวตอมตอนของตอมแยก ตอมจะไม่ได้แบบ เอามารวมกันนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราสร้างสถิติของเราอีก อีก อีกรูปแบบนึงอะเนาะ แต่ว่า เอ่อ ถ้าเราแบบไม่ได้ ไม่ได้ใส่ใจกับเรื่อง เอ่อ ตัวสมุดมากมาย หรือว่าต้องแยกแยะไปทำอะไรเนี่ย เราก็อาจจะรวมไปเล่มเดียวเลยก็ได้ อาจจะเป็น มันก็มีสมุด planner หลายๆเล่มอะเนาะ ที่ ที่เขาจะมีหน้า calendar ใช่ไหมคะ แล้วก็มี เอ่อ weekly plan monthly plan อะไรประมาณเนี้ย daily plan อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะใช้ตรงนั้นแหละในการที่จะจดบันทึกได้ แต่ทีนี้บางคนบอกว่า เฮ้ย แต่เราต้องการจดบันทึกเป็นแบบเหมือน diary เป็น bullet journal ของเรา เป็นบันทึกประจำวันของเราไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ซึ่งหนัง เอ่อ สมุด สมุด planner บางเล่มมันก็จะมีหน้าว่างข้างหลัง หน้าที่เป็นเส้นบรรทัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนั้นในการจดบันทึกได้นะคะ อีกอย่างนึงเนาะ มันเหมือนกับว่ามันไอตัวเจ้า bullet journal ที่ ที่มันเป็นทั้ง planner ด้วยเป็น bullet journal ด้วย มันเหมือนกับเป็น ผู้วางแผนร่วมกับเรา เรา มันทำหน้าที่ช่วยเราวางแผน เราจะรู้และรับทราบได้ว่าในวันนี้มีการประชุมมีกิจกรรมอะไรสำคัญสำคัญเนี่ย เราก็จะ เอ่อ เขียนมันลงไปในนี้ นะคะ แล้วก็สามารถที่จะจัดระเบียบ ปฏิบัติ ต่างๆที่เราต้องทำกิจวัตรต่างๆ ข้อควร กระทำต่างๆ อะไรที่อะไรก็แล้วแต่น่ะ มันก็จะอยู่ใน ใน ในสมุดบันทึกของเราเล่มนี้แหละนะคะ มันมีคุณค่ามากเลยเนาะ เราจะรู้สึกแบบพอยิ่งเดี๋ยว เดี๋ยวปลายปีนะ ยิ่งเราจดทุกวันหรือว่าเราสะท้อนคิดอยู่บ่อยๆ เวลาไม่ต้องปลายปีหรอก แค่หนึ่งเดือนน่ะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ภูมิใจจังเลยอะ เราเขียนอะไรได้เยอะขนาดนี้เชียวเหรอ อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งนี่นี่ครึ่งปีแล้ว ตอมก็จะหมดเล่มเล่มแรกแล้ว คิดว่าอีกไม่นานน่าจะหมด แล้วก็ขึ้นเล่มใหม่นะคะ ซึ่งตอมจะ แต่ถ้าส่วนตัวตอมเนี่ย ตอม ตอมจะแยก คือตอมจะแยก แต่ถามว่ามันมีผล ดีหรือ ไม่ดีต่างกันไหม ไม่มีค่ะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ย ถ้าอะไรที่มันสะดวก คือไม่ใช่อะไรหรอก ตัวเองอะเป็นสายสะสมสมุดไง แล้วมีความรู้สึกว่าชอบสมุดเล่มนั้นไปตรงนั้นไปซื้อก็จะแบบ ชอบลายชอบอะไรอย่างเงี้ย ความเป็นผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงรักเครื่องเขียนนะคะ เพราะว่าจะ จะ จะดูพวกสมุดบันทึกต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ ดังนั้น เราจะมีสมุด เล็กสมุดน้อยเยอะมาก สมุดเล่มนี้ไว้จดบันทึก สมุดเล่มนี้ไว้สำหรับการทำ bullet journal อย่างเดียวเลย เราก็เซตของเราด้วยตัวของเราเองนะคะ มาข้อที่ห้าค่ะ คือคุณเคยจดบันทึกเรื่องราวดีๆที่เราทำสำเร็จในวันนั้นไหม เอามันมาจดลงไปในสมุด bullet journal ของเราเล่มนี้ก็ได้นะคะ คือเราต้องหัดหาข้อดีอะ หาความดีให้เจอ บางทีทุกวันนี้เรามองกันแต่เรื่องลบๆเนาะ ข่าวนั่นก็ลบข่าวนี้ก็ลบ มันทำให้เรามองแต่เรื่องลบๆ เรา ไม่ค่อยสรรหาที่จะมองสิ่งที่มันเป็นบวก ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ มันฝึกได้ และมันทำได้เลยด้วย ถ้าคิดจะทำ นะคะ โดยเฉพาะการมองโลกในเชิงบวกเนี่ย ผ่านกิจกรรมต่างๆ หรือกิจวัตรต่างๆ ที่เราต้องทำในแต่ละวันเนี่ย อันนี้แหละมันจะ มันจะ ช่วยเราได้ดี นะคะ ทีนี้ เอ่อ เวลางานหรือกิจวัตรของเราแต่ละอย่าง บางทีเราทำไปนานๆ มันก็จะกลมกลืนเนาะ เหมือน เหมือนเวลาเราทำงานมาสักระยะนึงอ่ะ มัน เราก็จะกลืนไปกับงานที่ ที่ทุกคนเขาเคยปฏิบัติมา ใช่ไหมคะ แต่ถ้าให้ ให้เราลองดูดีๆ พอสมมติถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ แล้วเราก็เป็นอย่างนี้ไปทุกวันทุกวันเราเบื่อหน่ายไหมคะ มันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย มันก็จะมีหลายๆคนที่แบบรู้สึกแบบว่า เฮ้ย นี่มันใช่ชีวิตฉันไหมอะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าลาออกดีไหม ไปเป็นนายตัวเองดีไหม คือ คือพูดง่ายๆว่ามัน มันไม่ได้ดั่งใจอะ ใช่ไหม เอ่อ แล้วพอมันเราถูกกลืนไปกับงานต่างๆตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้ให้เราขาดการ มองในเชิงบวก บางครั้งหลายคน พอมีงานอะไรเข้ามาใหม่ๆ เราไม่อยากที่จะรับทำ เพราะว่า กลัวพลาดบ้าง หรือแบบเดิมก็สบายดีบ้าง ซึ่งมันอะไรที่มันเป็นแบบเดิมก็สบายดีเนี่ย บอกเลยบอกได้เลยว่ามัน มันนำไปสู่การไม่พัฒนา คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำงานแล้วแล้วมีการเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราได้ได้พัฒนาตัวเราไปอีกขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งเรื่อยๆนะคะเรา ลองหาเรื่องดีๆเนาะที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนคล้ายๆกับเรื่องที่ตอมเคยพูดเกี่ยวกับ gratitude ไปใน อี พี หนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นการขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบข้างรอบตัวของเรานะคะแล้วก็พอเราพบเรื่องราวดีๆเราก็เอามาจดบันทึกลงไปในในสมุดของเราเชื่อไหมคะว่ามันเป็นความสุขที่ ที่ดีมากๆเลยนะ เวลาเรากลับไปอ่านในหน้าที่เราเขียนเอาไว้อะ แล้วเราจะ รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันเคยมีโมเมนต์นี้ด้วยฉันเคยมีจุดที่ เอ่อมีแรงบันดาลใจแบบนี้ด้วย มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับฉันในวันนั้นด้วยอะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ที่ เรา อาจจะต้องเผชิญ แต่เราเผชิญมันด้วยแนวคิดที่มันเป็นเชิงบวกหาสิ่งดีๆของมันให้เจอแล้วเราก็จะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ดังนั้นทัศนคติบวกนี่แหละยังไงก็ยังคงเป็นสิ่งที่ควรจะมีติดตัวไว้อันนี้เราจะไม่พูดถึงในทางพลิกพลิกคดีพลิกแบบว่า ไป ไปยอมรับในสิ่งเชิงลบนะคะแต่ว่าเราเอาที่ว่าเอาทัศนคติแรก mindset แรกของเราก่อนเลยว่า เออเราจะลองวันนี้เราลองหา challenge ตัวเองก็ได้เหมือนที่ปอมเคยทำ nine challenge ใช่ไหมคะ เอ่อลองดูว่า วันนี้ เราจะชื่นชมใครได้สักเรื่องหนึ่งไหม ตลอดทั้งวันเลยนะอันนี้เป็นเหมือนเป็นการฝึกก็ได้เนาะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่า mindset นี้ฉันถูกเรียกมาไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยแต่บางคนพอเขาปรับเปลี่ยน mindset ตรงนี้ได้แล้วอะต่อให้เขาเดินไปกินน้ำเปิดตู้เย็นรู้สึกน้ำมันเย็นเขาก็จะรู้สึกแบบ ขอบคุณแล้วอะที่แบบตู้เย็นไม่เสีย อะไรแบบนี้เลยนะคะแต่คือถ้าถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ยฉันจะมาทำอะไรแบบนี้คงคงยากอะเราอาจจะเริ่มฝึกของเราง่ายๆก่อนก็ได้ ฝึกโดยการที่เราเริ่มเขียนมันไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าวันนี้เราจะ challenge ตัวเองเรื่องไหนเอาโอเคเราจะ challenge ตัวเองในเรื่องของการ เอ่อ เป็นผู้ให้ ให้ความรู้แบ่งปันข้อมูลอะไรเงี้ยซึ่งปกติไม่เคยทำสมมตินะ พอพอเราจดไว้แล้วเรา ลองหาจังหวะในระหว่างวันที่เราจะคุยกับเพื่อนร่วมงานแล้วแบ่งปันแล้วแชร์อะไรเงี้ยพอเราทำได้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับเป็นทัศนคติ เชิงบวกของเราเพิ่มขึ้นละใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถทำได้สำเร็จ ทีนี้มันก็จะเริ่มลดบทบาทในช่วงเช้าและไอ้ช่วงแรกได้แล้วว่าเอออาจจะไม่จำเป็นว่าต้องมานั่ง challenge ตัวเองแล้วนะ แต่ว่าฉันสามารถปรับ mindset ของฉันว่าฉันสามารถมองเรื่องราวต่างๆรอบตัวฉันได้เป็นบวกมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็มันจะทำให้เรามีความสุขแบบแท้จริง นะคะ เรา เรา เราไม่นับความสุขที่มัน ฉาบฉวย เพราะว่าความสุขที่แท้จริงมันจะมาจากการที่เราได้ ได้ทำสิ่งยากๆแล้วเราทำสำเร็จอะ เชื่อว่าหลายคนเป็นแบบนั้น นะคะ นี่ก็คือห้าข้อค่ะ เป็นห้าวิธีที่ ที่เรา ได้มาจากการอ่าน Bullet Journal นะคะ นำมาจากบทความของ bullet journal dot com นั่นแหละเนาะ ถ้าสมมติใครอยากจะอ่านแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถที่จะไปตามได้เนาะ อันนี้มันบอกไว้ว่า five ways that journaling can make you happier at work นะคะ ก็คือเหมือนแบบ การสร้างความสุขในที่ทำงานแบบนี้เนาะ เป็นวิธีทางที่เราจะเพิ่ม productivity ของเราในตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็หวังว่า ห้า ข้อนี้ จะทำให้เพื่อนๆลองไปหาสมุดสักเล่มนึง มาจดบันทึก หรือว่าเอาสมุดที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาจดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะ เริ่มจากข้อหนึ่งค่ะ เราจะใช้สมุดบันทึกในการเขียนเป้าหมาย ที่เราจะทำในแต่ละวัน นะคะ โดยการเขียนเริ่มต้นตั้งแต่ ช่วงเช้าเลย ก่อนจะเริ่มต้นวันของเราทั้งหมดนะคะ ข้อที่สองค่ะ คือสมุดบันทึกเนี่ยจะเป็นตัวเก็บบันทึกความคิดที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะผุดไอเดียไหนขึ้นมา รีบจดซะนะคะ ข้อที่สามค่ะ เขียนคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ปรึกษาหรือว่าหัวหน้าของเราเนี่ย เอามา ใส่ในสมุดเล่มนี้เอาไว้ ใน Bullet Journal ของเราเอาไว้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ หยิบ เรื่องราวภูมิปัญญาที่ได้รับคำแนะนำเหล่านี้มาใช้บ้างนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้บันทึก Bullet Journal เนี่ย เป็น planner ไปด้วยเลยก็ได้นะคะ ทั้งสองอย่าง two in one ร่วมกันเนี่ย มันก็จะทำให้เราสะดวกในการ วางแผน กิจกรรมประจำวันต่างๆ วันสำคัญต่างๆ พูดง่ายๆว่ามันเป็นการจัดระเบียบ แล้วก็การปฏิบัติของตัวเราเอง แต่ถ้าบางคนไม่ชอบก็อาจจะแยกเล่มก็ได้ หรือจะทำเป็นหน้าเป็นหน้าหลังก็ได้ แบบส่วนหน้าก็จะอาจจะเป็นเอ่อ planner ใช่ไหม เป็นพวกปฏิทิน ส่วนหลังอาจจะเป็นเรื่องของการจดบันทึก ก็ตามสไตล์ของ ของ ของสมุดตรงนั้นน่ะเนาะ มาข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ลองจดบันทึกเรื่องราวดีๆ ที่เราทำสำเร็จ ในชีวิต ของเราดูบ้างนะคะ หาสิ่งที่มันเป็นเชิงบวกของแต่ละวันของเราให้เจอ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยมีทัศนคติเชิงบวกมากยิ่งขึ้น นำพาคุณให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วย หวังว่า อี พี นี้คงจะทำให้เพื่อนๆลุกขึ้นมาจดบันทึกกันด้วยนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เนาะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ